ฮัลโหล สวัสดีทุกคนก็อยู่ช่อง AHLEXTH นะครับผม คลิปนี้นะครับ มีคนขอเข้ามา มีคนบอกว่าอยากให้ผมแบบทำคลิปสอนตีบวกชุดผสมชุดอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนคร่าวๆแล้วกัน อาจจะทำให้ ไม่หมดทุกอันแต่จะอธิบายทุกอันนะครับ อธิบายแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่ที่อยากจะเริ่มเล่นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเสนอเป็น Dr.K ก่อนแล้วกันอ่ะเข้าไปดูกันเลยนะครับผมว่า Dr.K เนี่ยเขาสามารถทำอะไรให้เราได้บ้างนะครับ กดเข้าไป Dr.K อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกดดูแผนที่นะครับ แผนที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผสม เห็นไหมตรงผสมนะครับ กดตัว R ดูเลยก็ได้ใครที่มาไม่ถูกนะครับ ผสมก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ เรามาหา Dr.K ปุ๊บกด Space Bar ไป อันแรกเลยมาดูสนทนา ไม่ต้องดูหรอก หรือใครจะอ่านดูก็ได้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับมือใหม่จริงๆเลยนะครับ อยากที่อยากจะเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่แบบเอาไว้สร้างเงินเก็บเงินอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะเข้ามาที่ Costume Mix นะครับ Costume Mix นะครับ ก็คือการผสมการผสมคืออะไรนะครับ อัตราความสำเร็จเพิ่มสูงขึ้น ยิ่งทำให้ระดับของไอเทมมีโอกาสสูงยิ่งขึ้น อันนี้นะครับ การผสมคืออะไร การผสมก็คือเอา ชุดจากกล่องดันนะครับ แนะนำให้เอา ultimate มาผสมดีกว่า มันจะติดง่ายติดง่ายกว่าพวกระดับ rare legend ถ้าผสมสำเร็จเนี่ยจะได้อะไร ก็คือได้กล่องกล่องอันนี้ครับเอ่อกล่องลุ้นพวกผสมเก่าผสมใหม่อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมหาก่อนผมจำชื่อไม่ได้ กล่อง Special Costume Box นะครับ ก็คือจะได้กล่องพวกนี้แหละ กล่องผสมเก่าผสมใหม่ แล้วก็กล่อง Overload นะครับ เราเนี่ยจะมาสุ่มอีกครั้งว่าเราจะได้ชิ้นส่วนไหนของเซตนั้นๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเข้ามาดูเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะครับผม ว่าเราถ้าเราผสมเสร็จเนี่ยเราจะได้กล่องส่วนไหน มันจะมีทั้งหมดเก้าส่วนใช่ไหมถ้าเราเอาผมขึ้นอันแรก อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าผมตั้งแต่ผมผสมมาเนี่ยผมยังผสมไม่ติดเลยนะ เสียตังค์ไปเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ไอ้ตัวนั้นอีกห้าอันใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ ในการผสมเดี๋ยวผมไปซื้อมาให้ดู เดี๋ยวผมจะผสมให้ดูสักครั้งหนึ่งแล้วกัน อ่า ก็คือมาหาตัวนี้นะครับผมยูกี้หรือยูกิยูกี้อะไรสักอย่างนะครับ เราเลื่อนมาหน้าที่สองครับ ก็คือ Costume Club นะครับ อันนี้เลยอันละห้าหมื่นครับ เดี๋ยวผมซื้อมาสิบห้าอันดูครับ สิบห้าอันนี้ก็ปาไปเจ็ดบาทแปดบาท เจ็ดจุดห้า บาทแล้วนะทุกคน เจ็ดร้อยห้าสิบ เค อ่า เดี๋ยวผมไปผสมให้ดูครับ ตอนนี้ผมมีแหวนระดับ Legend อยู่เนี่ย ผมจะใช้ระดับ Legend ผสมให้ดูนะทุกคน ไม่รู้ว่าตีบวกแล้วเนี่ยมันจะผสมได้หรือเปล่านะ ต้องลองดู Costume Mix เข้าเข้ามาครับ Costume Mix เราเลื่อนหาครับ ไอ้บวกหนึ่งเมื่อกี้นี่ครับ เอ้ยไม่ใช่นี่ว่ะ มันระดับ rare นี่ นี่เลย ระดับ Legend ลองดูครับ ของกดใช้ครับ นี่ครับ เราต้องใช้ของกดใช้ก็คือ Costume Mix นะครับ ในการผสม มันใช้กี่อันวะ อันเดียวมั้ง เออ ใช้อันเดียวนะครับ ไม่ใช่ห้าอัน ใช้อันเดียวนะครับ กดผสมไป ปั๊บ เอ้ย นี่ก็คือล้มเหลว ล้มเหลวก็คือหายไปเลยนะครับ ไม่เหลือเลย ดูนะครับ ดูในคลัง อ่ะมาดูในคลัง มันจะเหลือแค่อันที่เราใส่ช่องแรกอ่ะ อันที่เราเอาใส่ที่ช่องแรกอ่ะตรงนี้น่ะ น้ำมันจะเหลือนะครับแต่อันข้างขวาเนี่ยข้างหลังเนี่ยจะหายไป แล้วก็ของกดใช้ costume ของเรา costume ขับก็จะหายไปด้วยนะโอเคสำหรับการผสมมีประมาณนี้แล้วกันนะถ้าใครไม่เข้าใจอะไรยังไงก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าการผสมนี่ติดยากมากติดโคตรยากครับผมผมผสมแบบหมดเงินร่วมๆอ่ะ สี่สิบห้าสิบ เอ็ม แล้วอ่ะยังไม่ติดเลยยังไม่ได้สักกล่องเลยอ่ะนะครับ <laughs> แล้วก็อันต่อมาคือสกิลอัปเกรดนะครับผมจะอธิบายเป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะทุกคนสกิลอัปเกรดคืออะไรนะครับผมก็คือการตีบวกสกิลนั่นแหละนะครับตรงตัวเลยอัปเกรดก็คือการตีอัพอัปเกรดก็คือการเพิ่มระดับนะครับสกิลก็คือสกิลนี่แหละนะครับสมมุติผมใช้ท่านี้ใช่ไหมผมอ่ะ S ระดับ S บวกสี่เนาะผมก็กดไปเฮ้ยไม่มีท่าว่ะก็คือตีบวกไม่ได้ถ้าไม่มีท่าที่เหมือนกันไม่สามารถตีบวกได้ไม่ใช่ว่า มึงเอาท่าสมมุติเอาท่า เอ่อมีท่าซ้ายขวาดีอ่ะ จะเอาท่าท่า S มาตีบวกด้วยก็ไม่ใช่มันต้องเอาซ้ายขวาดีเหมือนกันนะครับหน้าหลังก็หน้าหลังเหมือนกันไม่ใช่ว่าเอาหลังมาบวกกับหน้าหน้าบวกกับหลังไม่ได้นะครับถ้าใครสมมุติผมมีบวกสี่อ่ะแล้วผมใช้บวกสามไปตีขึ้นบวกห้านะครับสมมุติคุณมีบวกสี่กับบวกสามใช่ไหมแล้วคุณเอาบวกสามอ่ะมาไว้ที่ช่องแรกแล้วบวกสี่ไว้ที่ช่องหลังอันนี้คือการตีบวกสี่ไม่ใช่การตีบวกห้านะ ซึ่งถ้าจะมีบวกสี่กับบวกสามใช่ไหมก็ต้องเอาบวกสี่ไว้ข้างหน้านะครับผมเพื่อจะขึ้นระดับห้าต่อไปไม่ใช่ว่าเอาบวกสามมาไว้ข้างหน้านะครับคือมันตีไม่ได้นะครับมันไม่ถูกกฎของการอัปเกรดสกิลนะครับผมประมาณนี้สำหรับส่วนต่อมาก็คืออันนี้ไม่มีไอเทมนะถ้าเราใช้แบบสอง สองส่วนเหมือนกันอะผมมีไหมวะไม่น่ามีนะเออผมไม่มีเลยผมไม่มีท่าซ้ำกันเลยทุกคนขออภัยด้วยนะที่ไม่มีตัวอย่างให้ดูไม่เป็นไรครับส่วนต่อในส่วนต่อมาคือจะอธิบายเรื่องหินหินคืออะไรหินก็คืออันนี้นะครับผมสกิลหินป้องกันหินก็คือหินป้องกันการอัปเกรดสกิล หินป้องกันสกิลอะไรประมาณนี้นะทุกคนอันละเจ็ดบาทแพงมากเมื่อก่อนอันละประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เค อันละประมาณห้าบาทตอนนี้ขึ้นราคามาอันละสองบาทนะครับแล้วก็ตอนนี้มีราคาที่ของขึ้นมีอีกเยอะแยะนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูเป็นทีละขั้นนะครับผมคิดอะไรออกผมก็จะพูดให้ฟังแล้วกัน อันต่อมานี่ครับสามารถใช้หินป้องกันได้นะครับตอนนี้ขึ้นเลขศูนย์ก็คือผมไม่มีหินก็เลยป้องกันไม่ได้นะครับผมป้องกันหินเนี่ยป้องกันมันดียังไงมันคืออะไรนะครับไอหินเมื่อกี้ที่ผมให้ดูสมมุติผมมีบวกสี่แล้วผมใช้บวกสามในการตีบวกอันนี้ผมไม่แนะนำนะถ้าแนะนำจริงๆอ่ะถ้าจะใช้หินอ่ะแนะนำให้สมมุติผมจะตีบวกสิบใช่ไหมผมมีบวกเก้ากับบวกเจ็ด e systema บวกเก้าแล้วก็ e systema บวกเจ็ดผมใส่ไปเลยบวกเก้าสมมตินี่เป็นบวกเก้านะช่องแรกช่องที่สองเป็นบวกเจ็ดเฮ้ยผมไม่มีหินว่ะผมไม่มีหินว่ะทุกคนเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกบวกสิบก็น่าจะติดอยู่มั้งอันนี้ผมคิดนะผมไม่มีหินผมใช้ผมอัปเกรดไปเลยปุ๊บล้มเหลวครับสรุปการอัปเกรดล้มเหลวครับระดับลดลงมาระดับจะลดลงมาเหลือบวกแปดใช่ไหมถ้าไม่ติดแล้วสมมุติบังเอิญว่าผมมีตังค์เว้ยผมมีบวกเก้ากับบวกเจ็ดใช่ไหม E แล้วผมจะอัปเกรดผมไม่มีหินเฮ้ยแต่มีตังค์ว่ะไปซื้อหินมา อันดับแรกไปซื้อหินมาเลยอันละ เจ็ดร้อย เค เจ็ดแสน ผมใช้หินป้องกันปุ๊บติ๊กตรงนี้นะใช้หินป้องกันปุ๊บผมจะขึ้นบวกสิบสมมุติผมกดอัปเกรดไปแล้วใช้หินปุ๊บแล้วก็กดอัปเกรดไปสรุปล้มเหลวครับแต่ skill ที่เราใช้ในการตีช่องแรกเนี่ยมันก็จะยังเป็นคงที่ค่าคงที่ของบวกที่เราใส่ไปนะสมมุติผมใส่บวกเก้าไปใช่ไหมตอนนั้นแล้วผมใช้หินด้วยแต่มันล้มเหลวปุ๊บมันก็เหลือบวกเก้าเท่าเดิมแต่ skill อันข้างหลังก็จะหายไปนะครับก็คือการล้มเหลวก็คือหายไปแต่อันข้างหน้าก็จะยังอยู่ระดับเท่าเดิมด้วยนะครับแต่ถ้าเราไม่ใช้หินปุ๊บเรามีบวกเก้าใช่ไหมเราอัปเกรดล้มเหลวถ้าเราไม่ใช้หินมันก็จะลดระดับเหลือบวกแปดครับแต่อันข้างหลังก็จะหายไปด้วยเหมือนกันเหลือบวกแปดอันนี้คือการอันนี้คือข้อดีข้อเสียของการใช้หินป้องกันนะครับผมถ้าเราอัปเกรดมันก็ติดไปเลยอะไรประมาณนั้นเนาะโอเคแล้วก็อันนี้ costume mission นะครับก็คือการที่เราเนี่ย เสียตังค์ในการอัปเกรด skill แต่ระดับเนี่ยจะไม่เท่ากันเห็นไหม มีบวกสี่ใช่ไหมอันนี้คือการขึ้นบวกห้าและถ้าเราเอาบวกสี่ไว้ช่องแรกก็คือ ตีบวกห้าเราเสียตังค์สองหมื่นห้าพันนะตีบวกหกเสียเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> จำไม่ได้แล้วนะครับโอเคแล้วต่อไปอันต่อไปก็คือการเปลี่ยนแปลงเครื่องแต่งกายอันนี้ผมทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ลืมเสียบไมค์นี่ครับผมผมอ่าคนติดหน้าของนักขุดติดเฉยนะคนแค่สามครั้งติดนะแต่ลืมเสียบไมค์ครับไม่ไม่เป็นไรผมอัดใหม่ครับการเปลี่ยนแปลงเครื่องแต่งกายก็คือการโคลน costume ของเราได้ทุกอันได้ทุกชิ้นคือ costume ของเราเนี่ยโคลนได้ทุกชิ้นนะทั้ง normal normal ก็คือช่องแรก ดี อี ดี อี ก็คือส่วนของ cash ก็คือส่วนที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะ cos costume mix เอ้ยไม่ใช่ costume mix <laughs> โคลนของของอันนี้แล้วกันนะครับอ่ะโคลนรองเท้าไปแล้วกันในการโคลนหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เงินเซนใช้เงินเซนห้าหมื่นนะครับอ่ะกดไปยืนยันกด yes นะครับกด enter เลยก็ได้เอ้าไอ้เหี้ย what <laughs> ทุกคนเดี๋ยวติดเฉยครับกดทีเดียวโอ้โหแต่ถ้ามันไม่ติดนะมันจะขึ้นแบบนี้แต่ผมขอเอาของกากๆมาโคลนแล้วกัน เฮ้ย กะว่าจะให้ติดกะว่าจะโคลนไปเรื่อยๆนะแต่มึงติดติดครั้งเดียวแล้วแบบเขาจะเชื่อไหมเนี่ยฮะเขาจะเชื่อกูไหมเนี่ยเออแล้ว จี เอ็ม ก็ตรวจสอบอีกว่ามันโคลนติดง่ายไปเปล่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาโคลนดูอีกครับถ้าไม่ติดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมทุกคนอ่ะของกากมาโคลนเลยแล้วกัน ถ้าไม่ติดเนี่ยมันจะขึ้นยังไงเราสามารถกด enter เลยก็ได้ไม่ต้องเอาเมาส์ไปยื่นไปกดนะครับเรากดแค่ยืนยันตรงนี้พอเอ้าเฮ้ยมึงติดง่ายเกินไปไหมเนี่ย เดี๋ยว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  ติดง่ายเกินไปไหมเนี่ยเดี๋ยว เปลืองตังค์แล้วเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกแตกหน่อยเถอะ ติดง่ายเกินไปแล้ว เอ้า เฮ้ย ไม่ใช่แล้วไอสัตว์ไม่ใช่แล้วแกล้งกูปะเนี่ยลนแล้วเนี่ยวิ่งกลับไปกลับมาเอาเอานี้มาโคลนแล้วกันเอาเป็นแบบ normal แล้วกันเผื่อ ดี อี มันติดง่ายนะครับเอาลองเอา normal นะครับของแต่งตัวมาทำดูแล้วกันเผื่อของ ดี อี มันติดง่ายอ่ะเป็นรองเท้านะโอ้ใช้ตังค์แบบทีละห้าแสนห้าหมื่นเลยนะเอ้าเฮ้ย what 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 the fuck เฮ้ย เกินไปเปล่าเกินปุยมุย ไอ้ห่า เฮ้ย ไม่ใช่แล้วมึงไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ไม่ใช่แล้วจะยกตัวอย่างเนี่ยถ้าโคลนไม่ติดมันจะเป็นยังไงเนี่ยแต่มึงติดตลอดมันก็ไม่ใช่นะเออนี่ถ้าไม่ติดมันจะขึ้นแบบนี้นะทุกคนโคลนนิ่งล้มเหลวเครื่องแต่งกายได้รับสารปนเปื้อนน้ำยาซักผ้าการซักจะทำให้เครื่องแต่งกายกลับมาสวมใส่ได้นะครับโอเคมันเป็นยังไงเราไปดูกันอ่ะเราไปดูที่แต่งตัวใน my my bag ของเราในกระเป๋าของเรา กดตัว I มาแล้วหาอ่ะไอไอเมื่อกี้ใช่ไหมที่ที่ติดโคลนไปอ่ะ สมมุติผมจะใส่นะผมใส่อะไรก็ได้นะเสื้ออ่ะใส่ไปเสื้อใส่ได้นะ แต่ที่ติดโคลนเมื่อกี้ที่เราโคลนไปนะ เฮ้ยใส่ไม่ได้ครับ ไม่สามารถใส่ costume ที่เป็นมลภาวะได้อ่ะสำหรับคลิปนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับใครที่รู้อยู่แล้วไม่ต้องเสือกคอมเมนต์แล้วก็ไม่ต้องเสือกเข้ามาดูนะครับเดี๋ยวหาว่าเฮ้ยทำคลิปอะไรวะเขารู้อยู่แล้วเอออันนี้อย่างที่บอกครับสำหรับมือใหม่ใครที่ยังไม่รู้ก็ดูไว้นะครับอ่ะถ้ามันติดโคลนเราไม่สามารถสวมใส่ได้ใช่ไหมกดส่องเข้าไปไม่งั้นก็ไปเดินหาดู น้ำยาซักนะครับมันมันชื่ออะไรวะเดินหาดูก่อนไอ้ที่เป็นเหมือนน้ำยาซักอ่ะเมื่อกี้อ่ะนี่ครับกล่องละสองล้านสี่แสนห้าหมื่นกล่องละประมาณ สองจุดห้า เอ้ยไม่ใช่สอง ยี่สิบห้าบาทประมาณยี่สิบห้าบาทนะครับประมาณนั้น ใกล้เคียงยี่สิบห้าบาทนะครับกล่องละประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ซื้อมาหนึ่งกล่องอันนี้แบบทำเพื่อคนดูเลยเนี่ยเสียตังค์เพื่อคนดูเลยอ่ะแล้วกดมาที่ช่องซับของเรานะครับที่เราซื้อมาใช่ไหมชื่อของมันก็คือ Detergent Liquid นะครับกด double click ยืนยันปุ๊บอ่ะ เราเลือกเลยลงทะเบียนกด yes ปั๊บซักสำเร็จ เรามาดูเสื้อของเราเมื่อกี้ ปั๊บเห็นไหมคืนสภาพครับผมกดใส่สบาย เรียบร้อยครับแค่นี้ครับแต่กูเปลืองตังค์เพื่ออะไร <laughs> เปลืองตังค์เพื่ออะไร แล้วกูโคลนสี่ชิ้นมึงติดสี่ชิ้นรวดคืออะไรไอชิบหาย <laughs> กูจะยกตัวอย่างไม่ได้ยกสักทีดูดิมึงติดเอาติดเอาเนี่ยโคลนเนี่ยไอชิบหาย <laughs> แล้วเวลาโคลน อันดีๆมึงติดยากยากอ่ะโอเคสำหรับ การโคลนเนี่ยก็ผ่านไปแล้วนะทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะใครที่ไม่เข้าใจก็ คอมเมนต์ไว้แล้วกันใครที่ไม่เข้าใจในส่วนอันไหนของด็อกเตอร์ Dr.K Dr.K นะครับลิ้นพันแหละ <laughs> อ่ะส่วนต่อมาก็คือ Golden Egg Upgrade นะครับผมก็คือการอัปเกรดเสื้อผ้านั่นเองเสื้อผ้านี่ที่จะอัปเกรดได้ต้องมาจากไหนครับเห็นไหม costume เครื่องแต่งกายผมมีแค่นี้นะอ่ะกดออกมาดูที่ตัว i เยอะไหมมีเยอะไหมเยอะนะแต่เวลาเวลาเราจะอัปเกรดอ่ะทำไมมีแค่นี้งงดีครับผมมีชุดที่เปิดได้จากกล่องดันน่ะมันระดับ rare ผมอยากเพิ่มเป็น Legend Ultimate ทำไมเวลาผมจะเอามาอัปเกรดมันไม่ขึ้น มันไม่มีเลยอ่ะผมอธิบายเลยนะครับก็คือไอ้พวกกล่องดันเนี่ยมันสามารถ custom mix ได้แค่อันเดียวนะครับ custom mix ได้แค่อันเดียวแต่อันอื่นเนี่ยจะสามารถทำก็อะไรก็ได้แต่สามารถอันอื่นก็ทำได้นะครับพวกของแขนอะไรก็ทำได้ แต่ พวกกล่องดันเนี่ยจะไม่สามารถอันอื่นเลยไม่ใช่แค่กล่องดันอันอื่นทั้งหมดยกเว้นของเสื้อผ้าที่เราเปิดที่ได้จากไข่ไข่คืออะไรอ่ะไปดูที่ ดี อี Shop นะผมยกตัวอย่างให้ดูไข่คืออะไรอ่ะกดมาที่ Staff พวกไข่อันนี้ไม่เกี่ยวนะพวกไข่ของแคทอ่ะมันจะได้แค่เซต normal อ่ะเออเซต normal ที่ E ได้อะไรประมาณนี้นึกว่านึกภาพไหมพวกไข่วอร์เดสดาบยกพาลาดินอะไรประมาณนี้อ่าเนี่ยดาบยกวอทองอ่าวอกาชาแมนวอเดสไซวอซามูไรนะครับไอ้พวกที่เป็นเซต E normal อ่ะทุกคนนึกภาพออกไหมเนี่ยเห็นไหมวอเมจิกไข่อะไรพวกพวกนี้เซต warrior เซตบองเซตเลื่อยนะครับผมที่สามารถทำการอัปเกรดได้นะครับผม โอเคไม่งงเนาะถ้างงก็คอมเมนต์เหมือนเดิมโอเคกดเข้ามาที่ Golden Egg อัปเกรดเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ Dr.K สมมุติผมมีเสื้อซามูไรสองอันเฮ้ยอยากอัปเกรดเสื้อซามูไรวะทำไงดีวะ ถ้ามันไม่ติดเนี่ยมันจะเปลืองนะถ้าเราใช้แต่ซามูไรนะอ่ะยกตัวอย่างเลยเดี๋ยวผมไปเอาเสื้อ unique มาก่อนเราต้องใช้แค่ระดับ unique นะทุกคนหามาอ่ะผมมีเสื้อเดดไซอยู่ผมมีเสื้อยมทูตเฮ้ยผมอยากตีบวกชุดซามูไรว่ะอ่ะคุณเอาซามูไรไป ไม่ใช่ว่า อันแรกเนี่ยช่องแรกก็คือเราต้องการอัปเกรดนะครับชุดที่เราใส่ไปช่องแรกเนี่ยก็คือชุดที่เราต้องการจะอัปเกรดนะทุกคนแล้วเราช่องที่สองเนี่ยเราเอาอะไรมาใส่ก็ได้ที่เป็นเสื้อยูนระดับ unique เหมือนกันเสื้อของเซตอะไรก็ได้นะไม่ใช่ว่าเอาเสื้อเนี่ยเอ้ยเป็นวอลซามูไรว่ะเอาเสื้อ rare มาใส่เอ้ยมึงจะทำไมใส่ไม่ได้มึงจะใส่ทำไมครับในเมื่ออันนี้มันเป็น unique ระดับ rare มันสูงกว่า unique อยู่แล้ว นะ ตอนนี้ต้องเข้าใจนะ แล้วก็ถ้าอยากอัปเกรดจากระดับ rare เป็นระดับ legend นะครับก็ต้องเอา rare ขึ้นช่องแรก แล้วก็ช่องสองเนี่ยก็จะเป็น rare เหมือนกันอ้าวทำไมมันใส่ไม่ได้ครับเมื่อกี้มันขึ้น ก็คือผมมี costume club ไม่พอเพราะว่ามันต้องใช้ถึงยี่สิบห้าอันทำไม unique ใช้ได้อ่ะ unique ดู มันใช้ costume club แค่ห้าอันนะครับคือมันต่างกันนะแต่ละระดับเนี่ยจะใช้ costume ต่างกันนะทุกคน โอเคประมาณนี้แล้วก็ Protect คูปองคืออะไรอ่ะ Protect คูปองคืออะไรพิมพ์ไปเลยไม่งั้นก็วิ่งหาดูนะใครที่ไม่มีส่องนะแต่ผมมี Protect คูปองคือเอ้ยเดี๋ยว what จี อี อัปเกรด Protect คูปองไม่แพงขนาดนี้อะทุกคนคือว่าผมไม่ได้แบบทำไม่ได้อัปเกรดไม่ได้อัปเกรดชุดนานประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วผมยังซื้อใบละ สองแสนห้าหมื่น อยู่เลยนะทุกคน ดูครับมาวันนี้ไอชิบหายใบละล้านสอง มึงขึ้นมาเกือบสิบบาทเลยเนี่ยโอ้โห ไม่เป็นไรเพื่อทุกคนครับอ่ะซื้อมาก่อนหนึ่งใบผมจะบวกผมจะอัปเกรดวอลซามูไรใช่ไหมผมต้องใส่วอลซามูไรใบแรกนะเอ้ยผมมีเสื้อซามูไรแค่อันเดียวอ่ะนอกนั้นมันเป็นแบบชิ้นส่วนจากไข่เป็นเซตอื่นอ่ะสามารถเอามาใส่ได้ไหมใส่ได้ครับแต่ต้องเป็นเสื้อเหมือนกันอ่ะเห็นไหมใส่ไปได้ครับได้สบายเลยนะครับผมนี่ในนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ คือมันใส่ได้ทุกเซตขอแค่เป็นเสื้อระดับ unique เหมือนกันนะเสื้อจากไข่เท่านั้นนะครับอ่ะผมไม่ไม่ใส่คูปองนะการใส่คูปองก็คือกดตรงนี้นะถ้าไม่ใส่กาออกเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูก่อนละกันถ้าเราไม่ใส่คูปองเนี่ยว่าการใส่คูปองกับไม่ใส่คูปองเนี่ยมันจะติดง่ายไหมนะครับเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดวงเหมือนกันแหละนะครับอ่ะกดไป ถ้าไม่ใส่คูปองเลยเนี่ยมันจะติดยากอยู่อยู่เหมือนกันนะทุกคนเห็นไหมหายไปเลยถ้าไม่ใส่คูปองเนี่ยมันจะหายไปทั้งสองช่องเลยนะทุกคนเห็นไหมสังเกตไหมเมื่อกี้ผมมีเสื้อวอลสมุไรสามตัวใช่ไหมแล้วก็วอลเดซไซอีกหนึ่งตัวเป็นสี่ตัวถ้าเราไม่ใส่คูปองถ้ามันล้มเหลวเนี่ยมันจะหายไปทั้งสองช่องทั้งช่อง main ช่อง sub หายไปหมดเลยอ่าเดี๋ยวมาดูกัน ครั้งนี้ครับผมผมใส่คูปองนะจับตาดูครับในช่องนี้หายไปแล้วนะเหลือแค่ระดับ rare นะไม่มีแล้วอ่ะกดอัปเกรดไป ล้มเหลวครับ ล้มเหลวเรียบร้อยอ้าวเฮ้ยกลับมาครับเป็นไงอันนี้คือความดีของใบอัพ <laughs> อ่า protect คูปอง protect ก็คือการป้องกันนะครับคูปองก็คือ คูปองนั่นแหละนะครับ คือการป้องกันนะครับผมไม่ให้ถ้ามันล้มเหลวล้มเหลวเนี่ยไม่ให้ main ที่เราใส่ไปเนี่ยหรือเสื้อผ้าที่เราใส่ไปในช่องแรกเนี่ยถ้าเราอัปเกรดล้มเหลวเนี่ยมันจะไม่สามารถหายไปนะครับมันจะไม่หายไปเลยมันจะอยู่เหมือนเดิมแต่ช่องหลังเนี่ยจะหายไปแค่นั้นนะครับเหมือนการตัดทอนไปนะครับเหมือนการตัดครึ่งแบ่งครึ่งไปเราจะไม่เสียไปทั้งหมดแต่เราจะเสียไปครึ่งหนึ่งก็คือเสียไปอันหนึ่งแค่นั้นอันนี้คือข้อดีของคูปองนะครับผมถ้าล้มเหลวโอเคมีประมาณนี้หมดแล้วนะ Dr.K น่าจะอธิบายแบบละเอียดยิบยิบเลยนะครับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปตีบวกชุดนะครับอันนี้คือการแนะนำ Dr.K เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเมืองจีนและไปตีบวกชุดอัปเกรดชุดยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากท่านผู้ชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยถ้ามันเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะครับผมสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนาะที่อยากจะเริ่มเล่นนะครับผมสำหรับวันนี้น่าจะมีประมาณนี้นะผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาให้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว